สวัสดีค่ะ โควิดเป็นเหตุสังเกตได้นั่นแหละค่ะ ห่อข้าวต้มมัดกันนะคะ กล้วยจากสวน ใบตองจากสวนนะคะ ข้าวก็ในเล้าของยายนี่แหละจ้า สรุปไม่ต้องซื้ออะไรสักอย่าง ทีเชอร์ลงแรงทำอย่างเดียว <laughs> ว่างจ้า ไปไสบ่ได้ ก็เลยอยากทำกินแบบว่าต้มสุกแล้วมะพร้าวขูดมาโรยหน้าโรยน้ำตาลอะไรประมาณนี้แหละนะคะ ก็ทำง่ายๆ มีกล้วยอยู่ไม่กี่ลูกประมาณ 8 ลูก 9 ลูกนี่แหละ ทีเชอร์ก็เลยผ่าเป็นลูกละ 2 ชิ้นบ้าง 3 ชิ้นบ้างนะคะ ก็มาห่อใส่ข้าวสารเหนียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ห่อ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  ห่อไม่สวยงาม <laughs> ห่อตามมีตามกรรมประมาณนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาตามกันนะคะ ว่าข้าวต้มของทีเชอร์จารุณีจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ต่อกันนะคะ เมื่อห่อข้าวต้มเสร็จแล้ว ทีเชอร์ก็จะเอามามัดรวมนะคะ เป็นมัดข้าวต้ม เนื่องจากว่ากลีบข้าวต้มของทีเชอร์มันเล็กมาก ยายก็เลยบอกว่าจัดสี่กลีบไปเลย มัดอย่างนี้ค่ะ ภาชนะอุปกรณ์วัสดุที่ใช้มัดนะคะ ก็เป็นผือของยายนี่แหละค่ะ ทุกอย่างเกิดจากความเป็นธรรมชาติมากมากมากเลยนะคะ ต้นผืออยู่หน้าบ้านนะคะ นี่ต้นผือที่เรามาทำเสื่อทำสาดนี่แหละค่ะ เราก็สามารถเอามาทำมัดขนมของเราได้ ซ่อนไป เดี๋ยวก็ตัด ตัดอย่างนี้ก็ได้ ตัดเพื่อความสวยงาม เนี่ยก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะคะ